สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาปะกับช่องครัวบ่าวบ้านไทลื้อพาทัวร์ วันนี้เฮาบ่ได้ทัวร์นะครับ เฮามาอยู่บ้านสวนนะครับเนาะ วันนี้ครับ เฮาจะมาเสนอเมนูยำหน่อใส่น้ำปูนะครับเนาะ โอ้โห ครับผม เครื่องปรุงอันดับแรกก็คือ ตี้ขาดบ่ได้ตี้หลักก็หน่อกับน้ำปูเนี่ยครับ นี่ ในบ้านไหนเมืองไหนต้องมีนะครับ ลำมันคนเมืองนี่ครับตี้ได้ แล้วก็มีพริกนะครับ พริก กระเทียม หอมแดง เดี๋ยวเฮาจะเอาไปจี่ครับ นี่ครับ ใบกับมันก็มีต้นหอม ผักชี ใบขิงนะครับ ใบขิงนี่สุดยอดนี่นะ นี่คือผักชีใบเลื่อยนะครับเนาะ ภาษาไทย ภาษาเมืองก็ถ้าจะอันเดียวกัน แต่ภาษาลื้อนี่ครับสุดยอดครับ ฮ้องว่าผักป้อมเมืองม่าน ถ้าผักป้อมเมืองม่านก็นะ แล้วก็ภาษาลื้อก็ฮ้องเหมือนกัน ใบกอมกอ กอมกอ ภาษาไทยนี่เป็นใบแมงลักอาหารเนาะ ครับผม มันก็จะมีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปจี่พริกก่อนนะครับเนาะ จี่พริกจี่หอมก่อนนะครับเนาะ ครับผม หลังจากตี้เฮาจี่พริก เฮาก็ใส่ผงชูรสหื้อหน้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตำก่อนนะครับเนาะ ครับผม เดี๋ยวตำพริกเสร็จ ตะกี้ผมตำพริกมานะครับ เดี๋ยวผมขอน้ำปูใส่ก่อน จะหมดอ่อมแล้วนี่ ตึงลำขนาดน้ำปูนี่นะ บ้านไหนเมืองไหนขาดบ่จะได้อะ ซั่ว เดี๋ยวหน่อเขาซั่วหื้อหน้อยนะ นี่ครับก็ระวังนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเฮาจะทอดจิ๊นตวยนะครับเนาะ จิ๊นเข้ากับ ครับ เดี๋ยวตำกันนะครับเนาะ นี่ครับ เกลือเป๊วก็เหลือละ น้ำมันก็เริ่มจะฮ้อนละ
ก็หันเพียงพอเหมือน
นี่ครับ บ่ต้องเปิดแฮงนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ ผม ขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะเอาหน่อเขาลงนะครับเนาะ หอมออกหน้าจอนะครับท่านผู้ชม ดมดีๆ นะ โอ้ เสียงจิ๊นทอดก็ต้องหอมได้ใจ๋นะ ครับผม ก็เราต้องตำแฮงนะครับ เดี๋ยวแหลว ครับผม ครับ คน คน คนดีกว่าครับเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตคนสักแป๊บหนึ่งครับ ก็ป้า สีมันต้องได้นะครับท่านผู้ชม ซอยผักซอยหยังใส่นะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวผมขอซอยใบผักชี ใบเลื่อยนะครับเนาะ ซอยใส่ให้หน่อย ต่อด้วยใบขิงเลยนะครับเนาะ ครับ นี่ครับผม กิ๋นกับก็ได้ ซอยใส่ก็ได้นะครับเนาะ อยู่ตี้คนชอบนะครับเนาะ สีสัน ก็กิ๋นใบขิงนี่มันเน็ตแต่ครับ ใหม่ๆ สดๆ นะครับ ปลูกตี้หลังบ้านนะครับเนาะ ครับผม วันนี้ต๋ากล้องบ่อยู่นะครับเนาะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก๋ำคนเดียวเป๋นบางช่วงนะครับเนาะ ซอยใส่ครับ ใส่แล้วนี่มันใหญ่ล้ำนะครับเนาะ น้องเอาอ่ะ มาผ่อกั๋นครับ นี่ครับ ต้องต๋ำนะครับ คนได้เลย ถ้าต๋ำมันเนี่ยเหลวนะครับเนาะ ว่ากิ๋นนี่มันหอมสะใจ๋นะครับผม ผมพร้อมเสิร์ฟละ เดี๋ยวขออนุญาตจิ้มก่อนสักหน่อยนะครับเนาะ โอ้โห อยากเข้าขนาด มาครับ ปี้น้อง มากิ๋นข้าวพร้อมหน้าพร้อมต๋ากั๋นกับผมเลยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตจิ้มสักกำนะครับเนาะ โอ้โห เหมาะนะครับ กรอบ เหมาะ ต๋ามผักมากๆ ครับ มันจะได้หอมๆ สุดยอดครับผม จิ้นแดดเดียวนะครับ ใส่ไปเลยครับ เหมาะขนาดครับ นี่ครับผม ข้าวเน่าของคนลื้อนะครับ อุ้ย ผมเนี่ยขาย นี่อ่อม 10 บาท นี่อ่อม 20 บาท สั่งได้ตี้ผมนะครับ แต่เดี๋ยวยังบ่ได้เนี่ย เป๋นแบรนด์เตื้อนะครับเนาะ เดี๋ยวว่า EP หน้าจะมีแบรนด์แน่นอนครับผม มื้อนี้ก็มากิ๋นข้าวลำๆ ด้วยกั๋นสักหน่อย เอ้า เผ็ดขนาดครับ เผ็ด ผมนึกว่าต๋ำเผ็ดๆ หม้อๆ ฮ้อนๆ นี่ ใบขิงครับ ทำได้ หอมครับ สุดยอดครับผม ไว้เจอกั๋น EP หน้าครับ ขอบคุณครับ ไว้ติดต๋ามช่อง อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ให้ผมนะครับเนาะ บ๊ายบายครับผม